สวัสดีคร
สวัสดีครับสั
บ
สวัสดีครับ
วัสดีครับ
ToyHeart นะครับ ผมพีระครับ
ไกด์ครับ
มาครับผม
โอเค วันนี้เราสามคนนะครับ จะมารีวิว Fantastic Four The First Step กันนะครับ หนังจะเข้าวันที่ 24 นะครับ
ครับ
เดี๋ยวไปดูคุณจึงกันนะครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้เราดูที่ของเล่นกันนะครับ อ่ะคุณมาร์คเอาตัวแรกก่อน
ครับ
Mr. Fantastic
ครับผม
รีดริชาร์ดของเรา
รีดริชาร์ดนะครับ นี่
เล่นโดยเปโดรปาสคาล
หน้า
ซึ่งในกล่องก็ใช้คำว่า Mr. Fantastic นะครับ
ครับผม
อืม
โอเค เป็นไงดูแล้วมาร์ค
ตัวนี้หน้าเหมือนเหมือนมากเหมือนเปโดมากครับ แล้วก็ผมว่าชุดทำมา detail ได้ดีมาก แล้วก็สีเนี่ยครับ ไม่เข้มไม่อ่อนไป สีตามตามภาพยนตร์เลยครับ คือสีฟ้าแล้วก็
อืม
ตอนแรกอะผมคิดว่ามันจะไม่สวยนะ แต่พอได้มาจับของจริงแล้วรู้สึกว่า
อ่า
เนี่ยโอ้โห เป็นตัวหนึ่งที่ดีมากๆในเวฟเลยครับ
detail ชุดมันดีมากเลยอะแบบมันเป็นลายนูนแบบ
ใช่ ทำรายละเอียดมาครับไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาเราก็ไม่รู้สับประโยชน์ในอะไรของชุดนะครับ
อืม
นาฬิกาแล้วก็เข็มขัดต่างๆอะไรเงี้ยฮะมันทำออกมา detail ได้ดีมากๆเลย
อืม
ครับ
ครับผม
ชุดถุงมืออะผมชอบ มันมีเหมือนมีถุงมือดำแต่ผมไม่รู้ว่ามีจับอะไรอะนะ
ครับผม
มันเป็นขับดำข้างในเนอะเออ
อ่าเป็น prop ดำแล้วก็ทุกตัวมียูนิฟอร์มแต่ไม่เหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ ใช่
อืม
ต้องบอกว่ามีใครที่เคยบ่นเรื่องหน้าตา พอใช้ได้นะ
อืม
ผมว่าสวยเลยนะ ของจริงนี่สวยเลยใช่
อ่า ถึงจะไม่คมเหมือนตัวกล่องนะครับ แต่ว่าถามว่าหน้าตาใช้ได้อยู่อ่ะเดี๋ยวให้ไกด์ลองเล่นเอฟเฟกต์หน่อยนะครับ
คือตัวมันก็มี prop นะครับนะ prop ในกล่องเนี่ย ก็จะมีมือกำมือกำอยู่ในนี้นะ อยู่ในกล่องไม่บางทีไม่ค่อยได้ใช้นะ
ครับผม
<laughs> ทุกตัวลีด
อ่า
แล้วก็มีมือมือยืด
อ่า
ครับ
ซึ่งมาทั้งแขนเลยนะฮะ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ดู
สองแขนนะครับ ก็เดี๋ยวทั้งพวกผมจะเล่านิดนึงแล้วกัน Mr. Fantastic เนี่ย จริงหนังมันปี 2005เนี่ยมันเคยออกมาครั้งหนึ่ง
ใช่ภาคแรก
แล้วมีของเล่นด้วยเป็น Toy Biz
ครับ
อืม
ผมว่าตอนนั้นอะของเล่นแถมมันเยอะกว่า ตามที่เราคุยกัน
อืม อืม
มันจะมียืดเอว ยืดคอ
อ่า
ยืดตามรูปที่ผมขึ้นนะนะ
ยืดใช่
ของนี้ Hasbro ให้มาน้อยเหลือเกินนะครับ ให้มาแค่แขนสองข้างเองอ่า
แขนสองข้างที่ยาว
จะบอกว่าตัวดัดเนี่ยรู้สึกว่าดัดยากมาก คือผมว่ามันแข็งมาก อันนี้คือเทียบกับตัวที่ที่เคยแถมมาใน comic เมื่อ
ครับ
อ่า
ก่อนนะครับ ก็คือแบบมันดัดง่ายอ่ะ มันรู้สึกว่าดัดง่าย แต่ไม่ได้แต่สิ่งที่ดัดง่ายอะผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ไปได้ทุกข้อแบบ
อ่าอ่าไม่ได้สรีระอ่า
มันไม่ได้แบบนิดนึงอ่ะแต่อันเนี้ยพอมันแข็งหน่อยแล้วผมรู้สึกว่ามันดัดได้ดี มันมันคงค่อนข้าง
ครับ
อ๋อ
คงตัวด้วย เออ อันนี้ อันนี้อันนี้
เป็นวัสดุแบบใหม่นะผมว่า
อย่าง
ครับ
แอบจับแล้วกลัว
ผมโร
กลัวกลัวกลัวโบลเออกลัวมันหักนะฮะเออ
โอเคต้องบอกว่าในเชิงวิศวกรรมก็ต่างกับของเดิมเยอะนะครับ ของเก่าเนี่ยจะเป็นแขนแข็งแรงเลย
อืม
นะครับ แต่อันเนี้ยมันใช้เป็นระบบดัดนะ ก็ดีไปอีกแบบหนึ่ง
ครับ
อืม
นะครับ โอเค ตัวที่หนึ่งนะครับ Mr. Fantastic คนที่ฉลาดที่สุด และจะมาเป็นตัวนำตัวหนึ่งใน Avenger Doomsday นะครับ
ใน Doomsday ใช่
ว้าว
ถ้าถามผมตัวนี้สวยสุดในกล่อง
เว็บ
สวยเลย
6 นี้นะครับ
อ่าเว็บ
ตัวที่ 2 เป็นตัวที่ผมอยากคุยที่สุดไปเลยครับ Invisible Woman ครับ คุณมาร์ค
ซูสตอมครับผม
ซูซอม
เล่นโดยรับบทโดยวานเนซ่าเคอร์บี้
โอเคนะครับ
เนี่ยครับ
บริษัทเคอร์บี้นี่แม่งสวย สวยมาก
สวยสวยสวยจริง
สวยมาก
คุณคุณดูเขาเรื่องอะไร ผมดูเรื่องที่มันเล่นเป็นน้องไอ
ๆน้องฮอป
ฮอปเอาชอ
เออน้องฮอปเออผมนั่นแหละ
น้องน้องชอน้องชอใน Hobbs and Shaw Fast Furious นะครับ
ครับผม
โอเคครับ อะเข้าไปดูนะครับ
อืม
สวยแต่ที่สำคัญหน้าสวยมาก
ใช่
น่าสวย
แต่ผมว่าหน้าไม่เหมือนนักแสดงนะครับ
เอ้าเหรอ
ใช่ แต่ว่าทำออกมาสวยทำออกมาสวยเลย แต่ว่า
อ่า
หน้าไม่ค่อยเหมือนวานเนซ่าเคอร์บี้เท่าไหร่แต่ว่าสีผมบลอนด์อะไรโอเค
เหรอ
ตรงตามคอนเซ็ปต์หนังเลย
ครับ
อ่า
ครับ
อืม
จริงอะตอนก่อนเรามาคุยกันอะเมื่อเช้าผมแกะมีคนรีวิวว่าไม่เหมือน
ครับ
คราวนี้พอผมดูคลิปมันสวยใช้ได้อยู่สำหรับผมไอเดียผมนะ
สวยครับสวยอ่า
ผมก็เลยคิดว่าไม่ได้ติดอะไรมาก
อืม
ใช่
อะเดี๋ยวคุยดูกับอดีตขวัญใจของผมนะครับเจสสิก้าอาบรานะครับ
อ่าโอ้คนนี้ก็ดังนะ
อืม
ยุคนั้น
ตอนนั้นน่ะ เธอเป็นคนที่ถูกโหวตว่าสวยที่สุดคนหนึ่ง
อ่า
เซ็กซี่ที่สุดด้วย
อะที่ที่สุด
เป็นซูที่ไม่ติดแบบอะไรเลยสวย
เออ ถึงถึงในถึงในความเป็นจริงอ่ะผมจะรู้สึกว่าเขา
perfect
ติด
ขัดนะคือคือแบบเขาเขาเป็นคนผิวแทนเขาผิว
อ่า
อ่าเขาเป็นเหมียว
ใช่
ผิวผิวออก
น้ำผึ้ง
ผิวน้ำผึ้งอ่ะมันเลยแบบว่าเอ้ยซูมันขาวอ่ะ
ถูกถูกคัด
แต่พอมันอยู่ในหนังอ่ะเรารู้สึกว่ามันใช่เออ
มันสวยอ่า สิ่งที่ไกด์พูดเนี่ยเป็นสิ่งที่ฝรั่งติงเหมือนกัน คือเขาออกลาตินไปนิดนึง
ใช่ใช่
อ่า
ใช่
แต่ตอนนี้ cast ใหม่เนี่ยต้องบอกว่าถ้าเป็นตรงเป๊ะ
ตรงเป๊ะ
เป๊ะเลย
ฝรั่งเลยนะครับ
อ่า
สวยทีเดียว
เป๊ะเกิน
จริงๆวาเลซ่าเนี่ยคือขอนิดนึงคือเขาเป็นคนที่แบบว่าเหมือนแฟน
อ่า
cast มาตั้งนานเหมือนตอนช่วงเอ่อเบนเบเนดิกที่แบบว่ายังไม่ได้รับบทด็อกเตอร์สเตนแล้วแฟน
อ๋อเหรอ อืม
cast ก็บอกว่าอยากให้มารับ
อยากได้คนนี้
เป็นเป็นหนึ่ง
อ่า
อ่า
ในแฟน cast ที่
ใช่
ที่ที่เยอะที่ดีคนหนึ่งเลยใช่ครับ
ตรงตรงใช่ แล้วก็ตรงจริง
ผมอะต้องบอกว่ามันเป็นแฟน cast ชุดสองสำหรับผม
ๆ
อืม
ใจผมอะเชียร์จอห์น
อ๋อ จอห์น
คาซินสกี้
อ๋อจอห์นคราซินสกี้กับ
อ๋อหมายถึงว่าตอนลีดที่ชาร์จใช่
อ่า
เอมิ
ไหมอ่า
อ่าไม่แล้วมันต้องคู่กับเอเม
ลี่บลันต์
อิเบ
รี่
เอมิลี่
รีอ่
อ่าแล้วค
บลันต์
า
ราวนี้พอไม่ได้เนี่ย ผมผมทิ้งเลย
อ่า
เพราะว่าไอ้เหี้ยมันได้มันเอามาฆ่าไงผมผมก็เลย
ได้ได้มา
ใน
อ่า
จอห์นมาดันมาตาย
ใน Doctor Strange MOM Multiverse of Madness
อ่า เดี๋ยวต้องดูไกด์อยู่อ่า
ก็คือจังหวะนั้นพอออกมาอุ้ยโอ้โห จอห์นคราซินสกี้เล่นเป็นลีริชาร์ดโอ
โอ้ไม่รู้ว่ามันจะ
้
สปา
สมหวากและยาวนะ
สปาเกตตี้
ประตูวาร์ปขึ้นมาปั๊บ
อ่า
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอยู่ๆแตก
โอเค
ครับสวยครับสวย
นี่แหละถึงได้บอกว่าพอเป็นชุด cast นี้ก็ตามที่ไกด์กับมาร์กบอกนะครับ
อืม ใช่ครับ
แต่สวยสวยจริง
ในกล่องนะครับก็จะมี part เป็นโล่ใสซึ่งคล้ายๆกับตัว comic นะครับนี่ของอันนี้เป็นอันนี้ของ comic นะครับอันนี้เป็นของตัวซูมีรอยเป็นเหมือนกับเหมือนปืนอะเหมือนปืนยิงใส่โล่
อ่าอ่า ใช่ใช่
ของซู
อ่า เป็นปกติที่ว่าพลังของเธอจะสร้างอะไรป้องกันอ่า
เออ เอ่อมาติได้
บาเรียแล้วก็ล่องหนได้
แล้วก็จะมีเป็นมือกำแล้วก็เป็นมือถือ
อ่า
ครับ
ซึ่งไม่รู้ถืออะไร
โอเค
นะฮะ
ขออย่างเดียวอย่าเล่นมุกแก้ผ้าเหมือนเดิมนะครับอันนี้เบื่อละ
อ่า
อืมใช่ใช่
ลองหอนแล้วแก้ผ้านี่คนละเบื่อจริง
อ่าตัวต่อไปครับ
ตัวที่สองแล้วนะครับ ตัวที่สามจอห์นนี่ครับผม
อ๋อ ตัวนี้ทีเด็ด
เอ้าทำไมไม่ดำ
อ่ะไม่เออ
โอ้คนละอัน
โอ้โห
คนละ
โอเค
คนละปีพี่คนละปี
จักรวาล
โอเค
คนละปีคนละปี
นี่ครับ
ต้องบอกว่านักแสดงคนนี้ผมชอบตั้งแต่ตอนที่เล่น Stranger Things
เอ็ดดี้
ใช่แล้วไอฉากนั่นนะ
เอ็ดดี้เมอร์ฟี่ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
เอ็ดดี้เดี๋ยวไปดูใน Stranger Things 5นะครับ ผมก็ว่าต้องมีฉากซึ้งๆอยู่
อืม
ผมอะรู้ว่าเขากำลังดังแล้วมาเล่นเรื่องนี้
ครับ
แล้วต้องบอก figure ทั้งหมดเนี่ยผมเล่ากันมันชอบทำเอ็ดดี้หัวคนเนี้ยหัวเธอ
อืม
แต่ครั้งเนี้ยทำออกมา เยี่ยม
รอทำออกมารอ
รอกิฟเลย
เฮ้ยแต่ผมว่าอันนี้ผมผมพูดนะว่าเขาอะภาพลักษณ์จากเอ็ดดี้เขาต่างกันเลยนะ เอ็ดดี้จะเป็นจะเป็นหนุ่มเซอร์หนุ่มร็อก
ใช่
อันนี้เป็น
อ่าอ่าเป็นคนใจดีเป็นคนมีเป็น
เออคน
ใช่
มิตรกับทุกคนอาจจะ
ใจดีต่างกับคริสอีแวนภาคเอ่อภาคแรกด้วย
อ๋อใช่ใช่ใช่
แต่ก็ต้องบอกพูดนะอันนี้พูดกันเราคุยกันนะคือแบบว่าคริสอีแวนอะบุคลิกมันตรงกับจอห์นนี่สตอมมากเลยอะ
ตัวจริง ตัว
อืม
ทั้งตัวจริงทั้งบุคลิกภายนอกทุกอย่างอะคือมัน
จริงคือเป็นคนแบบนั้นอ่า ขี้เล่นทะเลนอะไรอย่างเงี้ยอ่า
มันตรงมากเลยอะ
แต่เขาบอกว่าภาคนี้อ่ะเอ่อ Human Torch ก็คือจอห์นนี่เนี่ยจะทำแบบว่า เออแบบเป็นคนดีมากขึ้น แล้วก็จะเป็นไม่ใช่หนุ่มเสเพเพย์บอยเหมือนตอนที่คริสอีแวนเล่น
อาจจะไม่ใช่เสเพแต่ผมว่าความปากร้ายยังมีอยู่
อ่า
อ่า
ถ้าที่อันเนี้ยเห็นในตัวอย่างกันแล้วเนี่ยคือ
ได้เวลากินอะไร
ครับ
แอบ
ก็ว่าอ่
ซึ่ง
แสบแอบแสบมาก
า
ซึ่งตอนที่ก่อนที่จะมีหนังสร้างในในจักรวาล
ครับ
MCU เนี่ยโจเซฟเป็นหนึ่งในคนที่ fan cast เหมือนกัน
อืม
อันนี้เป็น fan cast เลย
อืม
อันนี้มั่นใจเลยว่าเขาเป็นดารากำลังมาแรง
กำลังมาแรงในยุคนี้
อ่าแล้ว
ผมเชียร์เขาอย่างเดียว เพราะเขาเป็นเอ็ดดี้อ่าเดี๋ยวผมพูดตรงๆนะผมผมผมเป็นแฟนป๋าชอบมาก
อ่า ใช่ใช่ป๋าชอบป๋าชอบอ่าป๋าชอบ
โจเซฟควินโจเซฟควินออกมา
ฉากอะไรนะสไลด์นั่นนะคือแบบสุดยอดของผมนะในปีนั้นคือฉากที่ดีที่สุด
อ่า นั่นแหละครับ
ใช่
นั่นแหละพอเขา
ใน Stranger Things
พอปุ๊บเขาเขาก็เขาก็เลยตาม
เออ
fan cast ก็คือมาจริงแล้วก็เป็นจอห์นนี่จริง
อืม
คือทำมาดีเราก็เราก็ชอบหมดแล้วเนาะ
ๆ ครับ
แต่ของเล่นตัวนี้สวยนะครับ
ใช่
อะคราวนี้มาที่
เอาเดี๋ยว
part เสริม
ใน part เสริมของตัวจอห์นนี่เนี่ย
จอห์นนี่นะครับ
ในกล่องของจอห์นนี่เนี่ยก็จะมีมือกำเหมือนกับตัวลีดนะครับอ่ากล่องของจอห์นนี่
จอห์นนี่จะใช้แค่คำว่าจอห์นนี่สตอมนะครับ ไม่ได้มีไม่เป็น
ใช่
Human Torch ไม่มีอะไรนะครับ
ใช่แล้วก็จะมีเหมือนเป็น
อะโอเค
part พลังไฟอันนี้แบบที่แบบ
ครับ
อ่า
พันตามแขน
อันนี้
มาด้วยอันนี้เป็นแบบ part ลี part ที่เราเห็นกันเป็นประจำ
อันนี้เป็น part ที่ต้องมีทุกบ้าน โอเคชื่อนี้
part ไฟประจำ
ครับ ก็ตัวต่อไปก็ก็จอห์นนี่ตอนเป็น Human Torch ครับ
อ่าตอนนี้
ก็จะเป็นร่าง
ใช่ครับ
จะใช้
จะเป็น clear ใส แล้วก็ body ก็เป็น body จอห์นนี่อะครับ แล้ว
อ่า
อืม
ก็จะมี part ไอ้พวกนี้จะเป็นติดมาเลยนะฮะ จะติดมากับมือจะไม่ได้เหมือนตัวจอห์นนี่ร่างคนที่อ่า
เปลวไฟ
จริงๆอ่ะถอดได้นะพี่
ต้องใส่ แต่ว่า
แต่ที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 ่เท้าอ่ะจะติดครับแต่ว่าที่มือเนี่ยจะถอด
อ่า
อ๋อ
สามารถถอดมือแล้วก็จะถอด part ออกมาได้ทั้งที่พันอยู่ที่มือเองเนี่ยเดี๋ยวแต่แต่ไม่อยากถอดเลยมันถอดมันใส่ยาก
ครับ อ่าใช่
อ่า โอเค
เออคือเมื่อกี้ลองถอดแล้ว
แต่ว่าตัวไอเนี่ยไอตัวไฟเนี่ย
ข้างหลังเหมือนติด
มันมันมันทำคล้ายๆมาตัวเหมือนพวกตัวไอ comic อ่า มันจะ
อ่า
นี่
มีใช่ มันจะเป็นแบบเป็นเอกลักษณ์ของ Hasbro ที่จะมี part ไฟติดมา
อืม แต่ว่าแต่ว่าของ comic มันถอดได้นะแต่ว่าอันเนี้ยลองถอดแล้วไม่ได้
อ่า อ่า
โอเค
ลองแล้วไม่ได้นะฮะ
ครับผม
ซึ่งกล่องนี้นะครับจะใช้ชื่อว่า Human Torch นะครับอย่างที่มาร์กบอกกล่องแรกจะใช้ก็ว่าเป็น
ครับ
Johnny
จอห์นนี่สตรอม
นะครับ ผมขอเล่าเรื่องหนึ่งในฐานะนักสะสมของเล่นเก่า
ครับผม
ในอดีตเนี่ยเราเรามีจอห์นนี่ในอดีตนะ ที่เป็น
อืม
คริสอีแวนเนี่ย
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรไหมไม่มีจอห์นนี่หน้าคน
อืม
ที่สเกลเดียวกัน
น้อยมาก
ไม่มันจะเป็นสเกลเจ็ดนิ้ว
อ๋ออ่าอ่าอ่าฮะ
มันจะมีเล่นมันจะมีต้องบอกมีของที่ rare มากนะครับ คือชชุดที่เป็นจอห์นนี่ขี่มอไซค์
อืม
อ่า ที่แบบ
ที่เราเคยคุยกันนะอ่า
ไม่ไหม้นิด
อันนั้น
อ่า
นึงมีไฟติด
รู้สึกว่าเหมือนเหมือนจะผลิตแล้วแล้วลงไม่ลง
เออ แล้วก็จะเป็นจอห์นนี่เล่นอ่าสโนว์บอร์ด
ครับ
ครับ
แล้วก็แต่ทุกอันเนี่ย จะหัวตัวจะโตกว่า
อืม
ไม่ได้มีแบบรุ่นอย่างเงี้ย รุ่นที่มาวางกันอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
อืม
ครับ
เป็นเหมือนของเล่นแถมพาหนะ
อืม
มันมันจะเป็นเหมือนแบบ
แล้วมันไม่มีชุดเป็นอยู่ชุดยูนิฟอร์ม
เป็นยูนิฟอร์ม แต่ว่าเป็นขางองอ
มียูนิฟอร์มไหม อ๋
อ่า
ไม่สามารถเอามาเล่นแบบเป็นเป็นแบบยืนเป็นทีมอย่างเงี้ย
อ
มันจะต้องเป็นในฉากแอคชั่น
อืมอืมอืม
อ่า
โอเค
มันเหมือนเป็น payable ของสักอย่างหนึ่งอะเออเป็นแบบ
เออแต่ผมก็ไม่
เป็นของเล่นเด็กเป็นของเล่น
ของเล่นของเล่นเด็กใช่
เดี๋ยว
เด็กอ่า
ใช่
ผมจะขึ้นรูปให้ดูนะ แล้วผมงงว่ามันทำสเกลหกนิ้วมาหมด ยกเว้นตัวนั้น
ใช่
อืม
อะงั้นเราจะไปต่อที่ตัวสุดท้ายนะครับอะตัว
อ่าฮะ
เลย
สุดท้ายของทีมเขาอ่า
อ่า
ครับ
The Thing ครับ
ครับผม
เย้
นี่ครับ The Thing อ่า
ในเวลาอัดกันแล้วใช่ไหม
ใช่ อันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะว่าเป็นหนึ่งในทีมเอ้ยเป็นหนึ่งในในคนในทีมที่เป็นพลังของทีมเลย ขาดเขาไปเนี่ย ทีมจะแย่
มันเป็นตัวจบอะตัว
อืม
ใช่
อืม
ตัวหมัดสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ย
ผม
อืม
คือคือก่อนหนังเข้าเนี่ยผมศึกษาทีม Fantastic Four นิดนึงเลยนะ
อ่า
ก็คือถ้าจบเนี่ยจบเรื่องนะ ถ้าเกิดมีตัวร้ายบุกไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆ
อืม
เนี่ย The Thing เนี่ยคือตัวเปิดและตัวจบ
ตัวจบใช่
อ่า
อ่าตัวจอห์นนี่เนี่ยจะเป็นตัวคอยคอยเสริม ถึงเขาเป็นไฟก็จริงแต่ว่าพลังกายเขาอ่อนแอเขาจะเป็นพลังพลังอ่าพลัง
อืม พลัง physical เขาน้อยนะครับจริงๆแล้วจอนนี่อะ
อ่า
จอนนี่อะผมเคยถ้าอ่านการ์ตูนนะ ตัวตัวแม่งไม่เคยชนะเลย
ใช่
ใช่
น้อยน้อยมาก
แต่แต่แปลกนะ
ใช่
ซึ่งทั้งทั้งที่ความจริงแล้วพลังของเขาอะถูกอวยว่าพลังสูงนะ คือแบบพลังเทียบเท่าดวงอาทิตย์อะ
โอ้โหมันเดดพูลโดนโดนเล่นซะจนมันไม่มีราคาเลย
มันเอออะไรอย่างเงี้ย
ที่เจอไอ้ไพโรอะเพราะว่าอันนี้
ใช่
ใช่
เคยคุยกันมันอยู่ที่ใครเล่นแบบไหน
ครับ
ใช่
แต่ต้องบอก Fantastic Four เนี่ย เมื่อถึงตัวที่สี่จะเล่าว่า วิธีของเขาคือเขาจะเหมือน synergize คือรวมกันหนึ่งต่อหนึ่งแล้วพลังมันจะเยอะ
อ่า ใช่
ดังนั้นเขาสี่คนเหมือนมันจะเป็นเหมือน
อืม
ครับ
คนแบ่งบทกันป้องกันอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
ครับ
ส่วนจอนนี่ไปคนเดียวเนี่ย
ใช่
รับรองร่วง เหมือนจะไปไปร่วงมาก่อนแล้วก็มาเจอคนมาช่วย
เออ อ่าใช่ใช่
แล้วซูจะเป็นคนแบบป้องกันทีมแล้วก็อ่า
คอยป้องกันอีกทีหนึ่ง
นะครับ ลองหยิบมานะ อันนี้คือ MCU อะมาร์คหยิบตัว
นี่คือ comic
ตัวฟ็อกมาหน่อย
นี่ก็ comic
ตอนนี้ฟ็อกพักหน่อย
ข้อเสียตัวเล็กครับ
เล็กมาก
เล็กมาก น่าจะเป็นแต่ติงแคะ
ลองวางกับพื้นนะเดี๋ยววางกับพื้นวางกับพื้นเทียบเทียบกัน
ไอ้เหี้ยติงแคะไอ้ มีหมูเด้งแล้วเออ
เออมันมัน
กูว่าเหี้ยมันจะเตี้ยอะไรนักหนาวะ
เด็กมันมัน มันควรจะต้องทำไซส์นี้นะถ้าพูดถึงนะอ่า
เออ
แต่ว่าเราก็ยังไม่รู้นะว่าในหนังมันจะแบบ
ใหญ่ใหญ่
ทำไมต้องใหญ่เล็กหรืออะไรเงี้ย
ในหนังใหญ่นะ ในหนังใหญ่
มันก็ควรจะให้แบบสม อะมันมัน
อ่าคือไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าใหญ่ใหญ่ประมาณเนี่ยอ่า
อะคุณคุณคิดว่ามันเวลามันฟัดกับฮักอะ แล้วตัวมันกระเจ้าอยู่แค่นี้มัน
อ่า
เออ
เออ
เอาอันนี้คุยถึงถึงผิดหวังนิดหน่อย
sizing นะ
เออ
อ่า sizing เนี่ย
sizing ที่มันควรจะไอ้นี่ อืม
โอเคนะครับ อะ มาตัวสุดท้ายซึ่งผมก็
อืม
ต้องบอกว่าอันนี้ไม่รู้ว่าแฟนคิดยังไง แต่ว่ามันเป็นอ่า Silver Surfer
Silver Surfer ครับผม
ที่เป็น Silver Surfer ที่เป็นผู้หญิง
ใช่อันนี้ต้องขอบอกก่อนนะว่าไม่มีการ
นะครับ
spoil นะครับ เราไม่รู้ว่าเขาเป็นใครมาจากดาวไหน อันนี้ต้องไปติดตามในโรงภาพยนตร์อีกทีนึงแต่เขาคือ
ครับ
Silver Surfer จริง ๆ แล้วใน comic Silver Surfer มีผู้หญิงจริง แต่ว่าไม่ได้อยู่ในจักรวาลหลัก
ในจังหวะนี้ อะ
ส่วนประวัติศึกษาลองไปเปิดดูได้ตอนนี้มีคนทำเยอะมาก แต่เราแค่บอกว่าอ่าบางคนจะบอกว่า woke ไหมอะไรเงี้ยอ่า
โว้กันเลย
ก็ work แหละ
คือคือก็ woke แหละอ่าแต่มัน
ก็ถูกแล้ว ก็ถูกแล้ว
มันมันเป็นการเปิดมิติใหม่ให้กับโลก Earth ของอ่า Fantastic Four MCU อ่าเพื่อที่จะไม่ได้จำภาพลักษณ์ของตัวเดิมตอนปีสองสองพันเจ็ดใช่ไหมฮะภาคสองอ่า
ก็ สองพัน อ่า ก็ต้องบอกว่าตัวสองพันเจ็ดน่ะ ตัวหนังอะ ไม่มีสเกลหกนิ้ว
อ่า
นะครับก็ไปใช้ตัวอื่นเอานะครับ
อืม
ครับ
อืม
ก็ใช้ทั้ง Toy Biz มั่งใช้ตัวอ่าที่ออกมากับ Galactus
กาแล็กตัสบ้าง
นะครับ
อืมตัววอลกรีนอะไรเงี้ยเออ
ตัวกับ Galactus นี่ก็อะไรนะ โมอะไรนะย้อมกี่รอบไม่รู้
ก็ย้อมสามรอบ
สามรอบ ตัวเนี้ยตัวที่สามนี่
สามรอบ แต่แต่มันมีหนังอนิเมะของ
อ๋อ
Silver Surfer เลยนะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
ที่ว่ามีของเล่นออกมาขายเป็นชุดๆเลยอะ
อืม
เออ
อ่า
อ่า
กลับมาที่ตัวของเล่น
ก็นิดนึงอะมาคู่กันแล้วอะ
อ่าได้ได้ได้อ่ามา มาแล้วกับกาแล็กตัสของเขา
ขอขอรับประทานหน่อย
เราประทานดาวนาแม็กใช่ไหมโอเค
โอเค อันนี้อันนี้ก็ป๋าเคยรีวิวแล้วนะครับ
ก็
ไปดูช่องตอนเก่าๆได้เออ
ดูใน ToyHeart ได้เหมือนเดิมนะฮะ
อันนี้ไม่ขอพูดถึงอันนี้เป็นแค่ประกอบพล็อตเฉย
ขอขอพูดนิดนึงได้ไหม
อะได้ได้ได้
คือต้องบอกว่านำสารมาแล้ว แล้วก็มากินอย่างที่คุยที่มาร์กบอกเนี่ย
อ่า อ่า ครับ
คราวนี้ต้องบอกว่ามันมีรูปของฮัทฮอตทอยออกมา
อ๋อ Hot Toys
อ๋อใช่
ซึ่ง
Galactus
ซึ่ง
เป็น soft vinyl
ซอฟต์ไวนิลเหรอ
ใช่
อืม
มันจะขึ้นขึ้นเลยเลยว่าเป็น soft vinyl
แต่ว่าความสูงเห็นว่ามันเตี้ยกว่าฮัตแลบนะ
ประมาณเจ็ดสิบ
แต่ไม่ได้เตี้ยกว่ามากแต่ก็
เจ็ดสิบเจ็ดเซน
อืม
เตี้ย
เอามา
เจ็ดสิบเจ็ดสิบเซนนะครับ
ใช่ ตัวนี้แปดสิบ
อ่าฮะ ซึ่งผมว่าบอกเลยถ้าเป็นผมผมยอมรับว่ามันมันคงต่างกันเรื่อง costume อะแต่เล่นตัวนี้ไปเถอะ จุดขยับ
อ่า
อืม
ไม่รู้แล้วมันผมอาจจะไม่เห็นแล้วผมมีแล้ว ผมก็ว่าก็เล่นตัวนี้ไป
ใช่ใช่
หรือหรือจะรอ Hasbro ผลิต
มึงจะจะเอาอีกเหรอ
อ่ามีข่าวว่าผลิต
มีข่าวแต่แต่ไม่
ยี่สิบนิ้ว
confirm อันนี้ไม่ไม่รู้จริงๆว่ามันจะผลิตยังไง
อ่า
เพราะว่าจะไม่จะเป็น HasLab จะเป็น
เหรอ
เอ่อ Ultra Scale อันนี้ไม่รู้
ผมผมผมว่ามันจะเป็นเหมือนนี่ เหมือน Sentinel เก้าเจ็ดก็คือก็คือไม่ใช่ไม่ใช่
อ่าอ่าตัวใหญ่หน่อย
limited แต่ว่าทำแบบแบบเปิด pre มีมีเวลาจำกัด แล้วก็พอถึงวันปิด
อืม
pre ปุ๊บก็ปิดเลย ไม่ต้องลงไม่ต้องลงระดมทุน แต่ว่าเปิด
อืม
pre-order ปกติอ่า
อืม ซึ่งก็อันนี้อันนี้แล้วแต่นะครับซึ่งอันนี้เสนอแบบเป็นข้อนี้ไว้
ครับ ไอเดียอ่า
บอกบอกข่าวไว้ก่อน
แต่ว่ามีชื่อรายชื่อมีหลุดว่าทำเป็นตัวยี่สิบนิ้ว
แต่มันก็ควรจะทำนะ
อ่า มันก็
มันก็ควรจะทำอ่ะเออ
เซอร์เทอร์
เราไม่ต้องใหญ่ขนาดนี้
เซอร์เทอร์บุตรบุตรแห่งนั้นยังทำเลย
อ่าบอ้าวโอเค งั้นก็โดยรวมก็จะมีหกตัวนะครับ แล้วก็ตัวเสริมที่เราจะมาเล่น
ครับ
อืม
แล้วต้องบอกว่าถ้าดูเนี่ย มันจะมีคนหนึ่งที่ต้องมาเจอกับซูแน่นอนก็คือ นามอนะครับ ผู้ชายรักเดียวนะครับเออไม่รู้รักเดียวจริงป่ะนะแต่มันมันหวังมากอะ
อืม ครับ
ก็
เอาหวังเอาหวังแห่ง Marvel Comic
มันต้องมาเจอ กันแน่อยู่แล้วนะครับ
เอาหวังแห่ง
ครับ
ตอนนอคอสตานะครับ
Marvel Comic อืม
ก็อันนี้พูดถึงหนังนี่ก็ตอนนี้ที่รู้สึกว่าประเด็นที่โดนตัดไปก็คือ Red Ghost นะครับ
ครับ
ที่ที่เป็นตัวร้ายในเรื่องที่จะโผล่มา
อืม
แต่ว่าโดนตัดบทไป ซึ่งนี้ตอนที่คุยกันก็รู้สึกว่าก็ไม่ค่อยน่าเสียดายเท่าไหร่ แต่ว่านักแสดงเขาอาจจะผิดหวัง เพราะว่า
เออ
อืมเขาแบบ
บุดมาหลายรอบแล้ว
วืดมาหลายรอบแล้ว แต่ว่ายังมีที่ในข่าวหรือว่าภาพออกมาคือยังมีโมแมนนะฮะ ยังมีโมแมนที่โผล่มาอยู่
อ่าให้มาร์คโชว์หน่อยอาจต้องบอกว่าทั้งหมดนี้อาจจะออก
อืม
spoil เลยเราไม่รู้ไม่ค่อยได้ดูเหมือนกันนะ
ครับ
ให้มาร์คโชว์นิดนึงเรื่องของโมแมนที่เป็น
ครับ
อ่า อันนี้มันเป็น
เป็น Marvel เอ่อ
Publish
Marvel Legends ครับผมใช่
เป็น Legend ใช่ไหม
เป็นเป็นของ Hasbro ลูกแรกครับผมอ่า
อ่าอ่า
อืม
ก็คืออันนี้แต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวของ Marvel Legends เป็นเป็นตัวฐานอ่าตัวนี้จะเป็นไม่ใช่ Action Figure จะเป็นเหมือนฐานตั้งแต่ว่า
เป็นอารมณ์คล้ายๆประกอบฉาก
ใช่ แต่ว่าเป็น
อ่า
นิดนึง
Marvel Legends ครับ เป็น Marvel Legends เลย
ไอ้นี่มันชื่ออะไรนะตัวนี้
กิกันโต
อ่า อ่า
จิกอันนี้จะมีแล้วอันต้องบอกนะ ชุดของมันคือมีโมแมนไม่ได้เรื่องนะไม่ใช่ไม่ใช่ของชุดนี้นะ
อ่า
ครับ
มีจิกันโต
กิกันโต
แล้วมันจะมีมนุษย์ มนุษย์โคลนมนุษย์ตัวเล็กๆอ่ะ
อ
อ่า
เออ่
า
เป็นเป็นโมเหมือนกันก็
ที่
อ่า
ที่ผมรู้ก็คือเขาจะปรับเปลี่ยนประวัติ แต่ก็ถ้าใน comic เนี่ยก็จะเป็นอ่าเป็นเป็นเอ่อคนบ้า
อยู่อยู่ใต้ดินอะไรอ๋อตัวโมแมนใช่ไหมอ่า
มนุษย์เออคือทำแบบมอมแมมแต่เหมือนกับว่าในหนังเนี่ยจะปรับเปลี่ยนเป็นเหมือนเป็นคนใช้แรงงานแล้วเป็น
เออก็เป็นผู้ชายหุ่นหมีคนหนึ่งที่ดูเลยนั่นน่ะอ่า
อ่าแล้วก็เป็นวิศวกรที่แบบบ้าๆหน่อย แล้วก็ผลิตอะไรออกมาเลย ก็คือทำให้ทันสมัยมากขึ้นครับ
อ่าโอเค
เดี๋ยวรอดูแหละ เดี๋ยวเรารอดูกันในหนัง
ใช่แต่ก็รอดูนะ
เดี๋ยววันพฤหัสนี้ได้ดูด้วยกัน
หวังว่าหวังว่าเขาจะมีบทในหนังนะ ไม่ใช่ดูตัดอีกคนนะ อันนี้ขอนะ
ไอเดี๋ยว ผมสามคนจะไปดูกับคุณจึง
คุณจะ Marvel Thailand
คุณ จึงพี่จึง
วันที่
Fanpage
อ่า
ยี่สิบสี่นะครับ เดี๋ยวเราเพื่อดูไปคุยกันเล่นกัน
ครับ ครับ
แต่แต่พยายามหนี spoil เหมือนกันผมก็ดี
ใช่
ก็มีของในชุดนี้นะครับงั้นอีกคำถามหนึ่งก่อนที่จะไปเรื่องต่อไป ถ้าเราเป็นแฟน comic เราควรจะเล่นชุดที่ไกด์เอามาโชว์นี่ใช่ไหม
อ่าถ้าถามถ้าถามถ้าถามมาร์คมาร์ครู้สึกว่าใช่ครับ
เหมือนที่สุด
อันนี้คือ original original คือเป็น
ชุดนี้นะ
อืม
อ่า
ไม่ใช่คลาสสิกนะครับ original ก็คือเป็นเป็นสีน้ำเงินตัดดำแล้วก็ไม่ไม่ขาว
อ่าอ่า อ่า
ชุดเนี่ยมันจะได้รับความนิยมมาก ๆ ในช่วงหนึ่ง
อันนี้คือ
ให้อารมณ์ประมาณเอกลักษณ์เหมือน X-Men ชุดจิมลีเลยครับ
ชุดนี้ประมาณสิบเอ็ดปีก่อน
อืม
ใช่
ใช่ครับ Walgreens Exclusive
ก็ ตัวซูนี่ที่หายากๆอ่า
ใช่
ต้องต้องต้องพูดว่าหายากทุกตัว
เหรอ
แต่ว่าประเด็นคือ
ในในช่วงแรกอะสู่หายากที่สุดใช่
ประเด็นคือสองตัวเนี้ยครับ เข้าไทย
อ่าใช่
อ่า
คือ Human Torch กับลีดเข้าไทยแล้ว ผมอะก็ได้งานเซลล์ทั้งสองตัว
อ๋อ แต่
แต่ไอตัวซูเนี่ยไม่เข้าไทย
น่าจะมิสวายจำได้
ใช่ ใช่
อ่า
ใช่ แต่ตัวเนี้ย
แล้วแล้ว
ตัวเนี้ยไม่เข้าไทย
อืม
แล้วไอ้ตัวเนี้ยติงอ่ะ
ติงก็ไม่เข้าไทย
อ๋อ แล้วติง
ติงเป็นตัวสุดท้ายสุดใช่
อันนี้ผมจำได้ว่าติงเนี่ยมันจะมีชุดที่เป็นซูเปอร์สกาวที่หาง่ายหน่อย แล้วมันจะมีเลขสี่อ่า
อ๋อชุดชุดนั้นชุดเป็นชุดดำ
อ๋อเป็น
อ่า
ครับใช่
Super Skrull เป็นชุดดำ
เป็นชุดดำ
ผมผมเอาตัวนั้นมาเล่น
อ่าโอเค
จริง ๆ แล้วทุกตัวหลาย ๆ ตัวใน F4 ในชุดชุดดำอะแทบจะหาง่ายแทบทุกตัวนะ ในชุด
อ่า
ใช่ทุกวันนี้ก็ยังมียังมี
สีดำ
อ่
อยู่
อืม
า
เนี่ยจริง ๆ แล้วหัวหัวของรีดในที่ผมใส่อยู่เนี่ยก็เป็นหัวจากชุดดำ
อ่า ชุดดำ ชุดดำมันเป็นชุดล่าสุดเนาะเพราะว่าแฟรงคลินกับ
เออเป็นชุดในช่วงประมาณปี 2020
อ่า ก็คือเป็นชุดที่ที่ใช้ปฏิบัติงานเยอะ
อ่า
ในช่วงในช่วงเวลาในช่วงเวลาที่มันออก
หลังๆอ่า
เนี่ยก็คือ F4 ใส่ชุดนั้นอยู่ แต่ถ้าในเวลานี้ตอนนี้
ครับ แต่ถ้าสุดถ้าถูกเลยนะ
ชุดอะไรก็ไม่รู้ว่าสีอะไรไปแล้ว
เว็บเรโทร
ฮะ
ราคาถูกก็จะบอกว่ามันมีสามชุดอะพูดตรงๆแล้วกัน
แต่ว่า
เรโทรมัน
ชุดนี้
มันมันเก่าไปไม่เออ
อืม
แล้วก็ชุดซูเปอร์สกาว
เผื่อ
ครับผม
แล้วก็ชุดเรโทรอ่า
เผื่อว่าเราเผื่อว่าคุณชินกับคู่สีที่ใช้ในหนัง
ใช่ อ่
อืม
จริง ๆ ก็ค่อนข้างใช้กับคู่เรโทรได้นะคือ
า
เอาเหรอ
ซึ่งเรโทรอ่ะมันอิงมาจากแอนิเมชัน Fantastic Four
อ๋อแล้วมันมันก็มีชุดชุดอีนี้ชุดหนึ่งชุดฮัตโบยุคแรกที่เป็นกล่องคู่ จะมีลีดคู่
อืม
อ่าคู่
อ๋อนั่นนั่นนั่นเก่าเลย
ซึ่ง
นานมาก
ซึ่งเราก็พูดได้เหมือนกัน
อ่า
เอาจริง ๆแล้วอ่ะ
อันนั้นยุคนั้นก็สวยนะยุคนั้นก็สวย
อ่า
เอาจริง ๆ แล้วอะครับคือ F4 เนี่ยจะชุดเอ่อคู่ฟ้าฟ้าดำหรือ
ครับ
น้ำเงินขาว เอาจริงก็อันนี้อยู่ที่แล้วแต่คนชอบก็ได้
อ่า
คือมันอยู่ได้มันก็เป็นชุดที่เอ่อคู่ของคู่สีของเขาที่เขาใช้กันอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ครับ อ่า ใช่ก็คือเหมือนว่าฮีโร่เราก็มันมีหลายชุดอะครับ แต่ว่าชุดนี้มันกลายเป็นแค่ว่าชุดได้รับความนิยมในในของเล่นนะ
น่า
มากที่สุด
อ๋อ
สำคัญสำคัญคือเราควรได้เล่นในเวลาที่เราอินที่สุดครับ ดังนั้น
ใช่
ตอนนี้หาอะไรได้ก็ซื้อเล่นไปก่อนดีกว่าเอาจริง
ถ้าถ้าตามจริงก็ควรจะล้อชุดนี้อ่ะครับพูดครับผม
ๆแล้ว
ครับแต่หายากทุกวันนี้หายากมาก
อ่าถ้าอ่า โอเคไม่ อันนี้เป็นเรื่องของไอเดียแล้วกัน เดี๋ยวก่อนจะจบขออีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนั้นคือ
เฮอร์บี
เฮอร์บี้นะครั้บเฮอร์บี้เนี่ยในอดีตจริงเนี่ยเป็น Fantastic Four นะ
อ่า
อืม
เพราะว่ามันมีอันนี้ผมแชร์มั่นใจเลย มันมีการทำอนิเมะครั้งหนึ่ง
ครับ
แล้ว Human Torch มันถูกซื้อลิขสิทธิ์ไปแล้ว
อื ม
มันก็เลยไม่โฟ
อืม
มันก็เลยสร้างไอ้หุ่นรับใช้ตัวเนี้ย
อืม
มาเป็น Fantastic Four
อืม
แล้วมันก็เคยถูกเป็น Easter egg ในหลาย ๆ ครั้งของของหนังรุ่น 2005
อืม
คราวนี้ถูกเรียกเลยว่าไม่เกี่ยว เป็นเป็นคนในทีม เป็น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 นะสิ่งประดิษฐ์ในทีม
ซึ่งไม่ได้ทีม
Four ยังเป็นเหมือนเดิม
อ่า
แล้วก็มีอ่าเฮอร์บี้
อืม
เฮอร์บี้
นะครับ
อืม
แล้วก็คนอื่นนี่บอกว่าเดี๋ยวดูหนังก่อนดีกว่า เดี๋ยวพูดแล้วเดี๋ยวเกิดไปโดน spoil แล้วมันจะผิด
อ่าได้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 
อาจจะพูดแบบเรื่องหลุดโลกไปเลยนะ ในอดีตแม่งมีอะไร อ่า ไอ้คริสตัล
อ่า
เออ
มีอ่ามิสมาเวลคนที่สอง
ชีฮัก โอ้นี่นี่ โอ้นี่ไกลมากนะไปไกล
เออเยอะเยอะเยอะ
ไม่ไม่คือแบบพูดให้ไม่โดนแน่นอนไงคือไม่ไม่
เออ
คือคือมันมีหลายๆตัวละครมันวนเวียน
อ่า
เอ่อทีมอัพ
เข้ามา
มีแอนท์แมน
อ่าอ่าใช่
มันมีคนที่ตายก็ต้องการนักวิทยาศาสตร์ก็เอา
อืม
เออ
อ่านัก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 บัณฑิตอะสกอตอะไรอะไรอะไรเงี้ย
เอาสายนักนักประดิษฐ์มาแทนอะไรเงี้ยเออ
แต่ผมจะไม่พูดชื่อนึงนะที่ทุกคนคิดว่าจะมาแต่ว่า อ่า เด็กเรื่องอะไรไม่รู้ เราก็เราเราเราแล้วแต่
ครับ
โอเค งั้นวันนี้ชุดนี้นะครับ อ่า ประมาณห้าพันบาท
อ่ะห้าพันถ้วน
น้องมาร์คคุณมาร์คชอบตัวไหนสุดอะ
แน่นอนครับนักวิทยาศาสตร์ที่เก่งที่สุดในโลก
โอ้เหรอ
บัง อาบังลีดครับ
คนเปรูนะ
ชิลีชิลี
อ่าชิลีชิลีอ๋อ
ชิเล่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 
ชิลี
ไอ้นี่ไอ้อะไรเอ่อ
อ๋ออลิซิส
อ่า
ครับ
ไกด์เราเล่นวันนี้ไกด์วันนี้ไกด์มาช่วยผมเล่นตั้งแต่เช้าแล้วอะ
ครับ
ถ้าตัวที่ผมชอบอันนี้โดยส่วนตัวแล้วผมชอบ
อ่าอ่า
Human Torch ผมรู้สึกว่ารอบเนี้ยเขามาครบทั้ง part นู่นนี่นั่นแล้วก็ตัวการปั้นอ่ะคือจะ
อ่า
อืม
บอกว่าผมอ่ะชอบ texture ที่นี่มากเลยคือเราเห็นใน
อ่า
comic อ่ะมันจะมีตัว
อืม
comic พวกเรโทรนะครับ
อ๋อ
อันนี้มาจากเว็บเรโทร
อ่า
กล่องไอ้นั่นแหละชุด
อ่า
กองเลโทครับ
ขาวนะฮะ ซึ่งมันจะมีลวดลายของ Human Torch บางอย่าง
อ่า
เช่นเนี่ยที่มันเป็นแบบขีดขีดเนี่ยมันจะเป็นแบบเหมือนขีดขีดดำๆซึ่งด้วยอะไรไม่รู้
อ่าเป็น
แต่ว่าตัวเนี้ยมันทำให้มีขีดอย่างนั้นได้
อ่า
แล้วมันมีลุคที่แบบมันตรงกับที่เรา
อ่า ผมไม่แน่ใจว่ามันตรงกับที่มันทอสหนึ่งวะที่มันล้ออาจจะจำไม่ได้นะไม่
เคยเห็นนะ
อ๋อ
ไม่อ่าที่เป็นอ่า
แต่ว่าที่ที่อยู่ในพวกแอนิเมชันอ่ะมันจะมีขีดขีดดำๆพวกเนี้ยแล้วกลายเป็นว่า
อืมอืม
texture ชุดด้วย texture ชุดมันทำให้มีขีดนี้รู้มันรู้สึกว่า
เออ
relate กับเราเออไอ้นี่ดี
สวยอะไรเงี้ย
แล้วก็ด้วยความที่มันออกมาทั้ง Human Torch แบบ เอ่อครบอะทั้งชุดธรรมดาทั้งตัวไฟมันเลยครบสำหรับผม
อ่า อ่าลองไหนเปลี่ยนหัวรอไว้แล้วลองโชว์หน่อย
ชอบมาก อ่าผมลองมาใส่ให้จอห์นนี่ใส่ชุดหล่อออกงานนะฮะ
อ่าเหมือนชุดลำลองนิดนึงนะครับ
เอ่อ อันนี้เป็น body ของจอห์นน่าเจมส์จอห์นน่าจอห์นสันแล้วก็มีกลายเป็นตัวละครลับ
ครับ เออ
นะฮะ
นะครับ ก็โดยรวมต้องบอกว่าเป็นเว็บล้อหนัง
อืม
อืม
ดูว่าหนังถ้าหนังประสบความสำเร็จห้าพันก็
คุ้ม
คุ้ม
ครับ
ถ้าหนังแป๊กก็อาจจะแบบไม่ได้ป๊อปเหมือน
อืม
Guardian of Galaxy ซึ่ง
ครับ
ต้องบอกว่า Guardian หนังมันดีนะ แต่ของเล่นดันไม่วิ่ง
ดี ของเลใช่ใช่
เออ แต่
เพราะเราไม่
ไม่ใช่
เออ
เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าจุดปลายทางคือทีมนี้มันแตก
อ่า
เพราะเจมส์กันเป็นคนบอกเองแล้วว่าเขาจะไม่ทำต่อแล้วทุกคนต้องมีแยกย้ายอะไรอย่างเงี้ย
อ่า แล้วมันดันใส่ยูนิฟอร์มที่เหมือนกันไปหมด
อ่า
มันมันพร้อมเลยว่ายูนิฟอร์มอะ
อ่า
แต่จริงยูนิฟอร์มไม่ต้องเป็นอย่างนั้นนะถ้าพูด
ยูนิฟอร์มมันพร้อม
ตอนนี้มัน
พูดตามความความจริง
มันชุดประจำตัวอะไรประมาณนี้อ่า
ใช่อ๋อ
ใช่
แต่สวยสวยนะครับเลยเดี๋ยวมาดูกัน คราวนี้เราจะดูอะไรต่อในอาทิตย์ต่อไปนะครับ ตอนนี้มาร์คเอาของมาให้เล่นเยอะแยะเลยนะครับ Spider-Man
อุลตร้าแมนเกมอีกแล้ว
เกมนะคร
คัรับของใหม่ล่าสุดนะฮะ
บ
เออไม่ใหม่ล่าสุดเท่า F4 แต่ว่าเป็นก่อน F4
เดี๋ยวเรามาดูกัน
จำได้มันมีบางตัวเข้ามาพร้อม F4 เนอะ
อ่ามันเป็นสองชุดแล้วกัน
มีไหม
ชุด
อืม
ชุดเป็น wave นะครับ ก็ผมเคยรีวิวไปแล้ว แล้วก็ไกด์เคยรีวิวไอตัวอ่า Black Cat ไปแล้วนะครับ
แบ็คแคทไปแล้ว
เดี๋ยวดูกันแล้วเดี๋ยวเราทำชุดทำดูไหนก่อนดี ระหว่าง Venom กับอ่า Kingpin
ยิงมิน
ครับ
เดี๋ยวเม้นไว้แล้วกัน เดี๋ยวพวกผมจะได้มาทำกันนะครับผม
ครับ
ก็วันนี้ขอบคุณน้องไกด์น้องมาร์คมากนะครับมาช่วยกันนะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวเราไปจอยกันหนังวันพฤหัสนี้นะครับแล้วเดี๋ยว
ใช่ครับ
ครับผม
มาคุยกันว่าเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวดูว่าถ้าเกิดเรามาเจาะแต่ละตัวหลังจากดูหนังเราจะได้โชว์ท่าโชว์ที่มันเหมือนกัน
อืม
ได้
นะครับไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับทีนี้นะครับใครอาทิตย์
ครับ
ToyHeart ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ
ครับ
สวัสดีครับผม
ดีครับ